สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่านครับ วันนี้ครับผมกลับมาอีกครั้งแล้วครับกับคำทำนายดวงที่ชัดเจนลึกซึ้งและตรงจุดที่สุดครับ วันนี้ผมจะพูดถึงดวงของคนที่ตกฉัตรเงินประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เรียกได้ว่าผมจะวิเคราะห์ในเรื่องของดวงนะครับ ตามตำราพรหมชาติของไทยโบราณ เป็นตำราของไทยที่ศักดิ์สิทธิ์และแม่นมากๆนะครับดวงของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จะมีโชคมีลาภ มีเรื่องดีอะไรบ้าง มาฟังพร้อมกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนจะรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ครับ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดความเฮงในทุกๆเดือนทุกๆวันนะครับ ที่สำคัญเพื่อไม่ให้พลาดในการรับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆ จากทางผมนะครับ ท่านที่ตกฉัตรเงินนะครับ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพศชาย ได้แก่ท่านที่อายุครบ สิบสี่ ปี ยี่สิบหก ปี สามสิบแปด ปี ห้าสิบ ปี หกสิบสอง ปี และ เจ็ดสิบสี่ ปี ส่วนเพศหญิงครับ ได้แก่ท่านที่อายุครบ สิบสอง ปี ยี่สิบสี่ ปี สามสิบหก ปี สี่สิบแปด ปี หกสิบ ปี และ เจ็ดสิบสอง ปีครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าตำราพรหมชาติของไทยโบราณเนี่ยนะครับ มีคนติดตามนะครับ และก็เหมือนแบบ เป็นตำราที่คนไทย ให้ความสำคัญนะครับ เพราะค่อนข้างแม่นนะครับ ครูบาอาจารย์ที่ท่านเขียนไว้นะครับ ที่ท่านทำนายไว้ เป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งนะครับ ผมลองย้อนเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับตำราพรหมชาตินะครับ เกี่ยวกับคำทำนายที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างตรงหลายประเด็นนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ ของแต่ละท่านแต่ละบุคคลนะครับ แต่ในมุมมองผมนะครับ ก็ฟัง เขาเรียกว่าฟังไว้นะครับ เพื่อนำไปเตรียมตัวนำไปปรับใช้นะครับ หากโอกาสเข้ามาเยอะแน่นอน ถ้าเราเตรียมตัวเราจะคว้าโอกาสได้เยอะขึ้นนะครับ เราจะอยู่หัวแถวได้นะครับ แต่ถ้ามีเรื่องที่เราต้องระวัง เราป้องกันได้ครับ เราระวังได้เรื่องที่มันไม่ดีอาจจะไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับ หรือไม่เกิดขึ้นเลย เพราะเรามีการเตรียมตัวเราไม่ประมาทนะครับ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าตกอยู่ในความประมาทเนี่ยก็มีแต่สิ่งที่แบบไม่คาดคิดเนาะที่จะเกิดขึ้นนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับชมคำทำนายดวงกันดีกว่านะครับ ท่านที่ตกฉัตรเงินครับ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ปีนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านค่อนข้างดีครับ จะมีลาภ มีความช่วยเหลือครับจากคนรอบข้าง แม้ไม่ใช่ลาภก้อนใหญ่ก้อนโตอะไร แต่ก็พอให้ใช้จ่ายได้สบายใจ ไม่เดือดร้อน มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่เสมอครับ แต่สิ่งสำคัญครับ ที่ต้องระวังคือการใช้เงินใช้ทอง หากใช้เกินตัวอาจทำให้เกิดปัญหาขัดสนได้ในบางช่วง สุขภาพร่างกายของท่าน ในปีนี้ก็แข็งแรงดีครับ แต่ควรระวังสุขภาพของคนในครอบครัว โดยเฉพาะเด็กๆ และญาติผู้ใหญ่ที่อาจมีเรื่องให้กังวลใจบ้างครับ การเดินทางไปไหนมาไหนยังต้องระมัดระวังเล็กน้อย โดยเฉพาะการใช้รถใช้รา อาจมีเรื่องให้วุ่นวายบ้าง แต่ไม่หนักหนาอะไรครับ ส่วนเรื่องของการงานครับ มั่นคงดี คุณจะพบกับความราบรื่น ใครที่คิดจะเริ่มต้นทำอะไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ครับ คุณจะได้รับความช่วยเหลือสำคัญสำคัญจากผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ก็ต้องระวังศัตรูหรือคนที่อิจฉาริษยาครับ อาจเข้ามายุแย่ยุแยงตะแคงรั่ว ทำให้เกิดความวุ่นวายบ้างในบางช่วงของปีนะครับ ความรักสำหรับคนที่มีคู่ก็รักใคร่กลมเกลียวกันดี แม้จะมีทะเลาะกันบ้าง แต่ก็ไม่รุนแรงครับ เป็นธรรมดาครับ ลิ้นกับฟันเจอกันก็ทะเลาะกันบ้าง แต่ถ้าเราทะเลาะกันแล้วรู้จักลดลาวาศอก รู้จักยอมบ้าง รู้จักแบบเบา รู้จักหนักนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โหจะชนะอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ ชีวิตคู่ก็อาจจะไปไม่ได้ ส่วนคนโสดครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบเนื้อคู่ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และที่สำคัญนะครับ ดวงท่านดีอยู่แล้วนะครับ สิ่งดีๆเข้ามาคนที่ตกฉัตรเงินเนี่ยถือว่าดวงดีเนาะนะครับ แต่อย่าลืมครับ ทำบุญสม่ำเสมอ จะช่วยเสริมบารมีและดึงดูดพลังดีๆ เข้ามาในชีวิตคุณนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมดูแลผู้มีพระคุณครับ คุณพ่อคุณแม่บิดามารดา แล้วพลังงานดีๆ จะถาโถมเข้ามาหาคุณแบบเต็มเหนียวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับ โดยเฉพาะปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ คุณมีเกณฑ์ข่าวดีและโชคลาภเล็กๆ เข้ามาให้ชื่นใจแน่นอนนะครับ รอรับชมรับฟังได้เลยเกิดขึ้นกับตัวคุณนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะลึกให้นะครับ แบบแบบละเอียดนะครับ ใช้คำว่าอยากจะเจาะลึกเฉพาะเจาะจงให้อีกนะครับ ปกติผมจะไม่เจาะลงเนาะ จะจะทำนายเป็นภาพกว้างนะครับ แต่เดี๋ยวอันนี้จะขออนุญาตเจาะลึกตามอายุให้สักเล็กน้อยนะครับ หากท่านอายุครบ สิบสี่ ปีนะครับ เพศชายเนาะนะครับ ถ้าเพศชายอายุครบ สิบสี่ ปี เพศหญิงอายุครบ สิบสอง ปีนะครับ วัยนี้ถือเป็นวัยเรียนนะครับ ยังต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะครับ เด็กวัยนี้ครับยังเป็นช่วงเรียนรู้และเติบโตนะครับ สุขภาพของตัวเองเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ควรระวังสุขภาพของ เด็กๆในบ้านท่านอื่นๆเนาะนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ ปีนี้มีโอกาสได้ลาภจากผู้ใหญ่เนาะนะครับ คุณมีโอกาสได้ลาภจากผู้ใหญ่ครับ เช่นครูบาอาจารย์หรือผู้ปกครองนะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ก็มีเรื่องระวังคือเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับ แม้คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะครับ คุณพ่อคุณแม่บิดามารดาครูบาอาจารย์ให้นะครับ ก็อาจจะมีความกังวลเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายหรือสุขภาพของคนใกล้ตัวนะครับ ถ้าเรากำลังก้าวเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นนะครับ ประหยัดช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้นะครับ เงินที่ท่านให้มาเราอาจจะเก็บไปบ้างนะครับ อย่าใช้หมดนะครับ อย่าใช้หมด ฝึกเก็บฝึกออมนะครับ ตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นก็จะดีครับ สำหรับเพศชายที่อายุครบ ยี่สิบหก ปีนะครับ เพศหญิงอายุครบ ยี่สิบสี่ ปี วัยนี้ก็เป็นวัยเริ่มต้นทำงานนะครับ ต้องเพิ่มในเรื่องของความอดทนเข้ามานะครับ ถ้าท่านอายุครบ ยี่สิบหก และ ยี่สิบสี่ ปีเนาะ ผู้ชาย ยี่สิบหก ผู้หญิง ยี่สิบสี่ ครับ ต้องเพิ่มความอดทนครับ เพราะวัยนี้เป็นช่วงเริ่มต้นของเส้นทางการทำงาน อาจยังเจออุปสรรคบ้างนะครับ แต่ปีนี้ ดวงจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงานนะครับ การเงินพอใช้พอเก็บได้ แต่ก็ต้องระวังอย่าใช้จ่ายเกินตัว ความรักยังต้องรอจังหวะครับ ใครที่มีคู่ทะเลาะกันบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่นานก็จะเข้าใจกันดีนะครับ ต่อมาครับ เพศชายอายุครบ สามสิบแปด ปี เพศหญิง สามสิบหก ปีครับ ช่วงอายุนี้ครับ เป็นช่วงที่ใช้พลังชีวิตเต็มที่มากๆนะครับ หน้าที่การงานก็ก้าวหน้ามากขึ้นแล้วนะครับ วัยนี้มีความมั่นคงนะ ผมใช้คำว่ามีความมั่นคงมากขึ้น โอกาสสำเร็จในงานสูงนะครับ การงานจะมั่นคง ยิ่งมีคนมาสนับสนุนนะครับ ยิ่งดีเลยนะครับ แต่ก็ต้องระวังศัตรูหรือคนที่อิจฉาริษยานะครับ แอบแฝงอยู่ใกล้ตัวคุณนะครับ การเงินดีขึ้นครับ แต่ต้องจัดสรรให้ดี บริหารจัดการให้ดี หลายๆหลายๆคนบอกว่า โอ้โห อาจารย์ เงินเข้ามาเยอะแยะ ยังไงผมก็ดี อย่าประมาทครับ บางคนเงินเยอะ ยังต้องปรึกษานักวางแผนการเงิน ยังต้องจัดการเรื่องการเงินให้ดีเลยนะครับ เงินเราไม่ว่าเข้ามากเข้าน้อย ถ้าเราเก็บเป็น เงินน้อยๆอาจจะเป็นเงินมากก็ได้นะครับ ส่วนความรักครับ อบอุ่นมากขึ้นครับ สำหรับคนโสดก็มีโอกาสพบเจอเนื้อคู่นะครับ เรามาดูที่เพศชายอายุครบ ห้าสิบ ปี เพศหญิงอายุครบ สี่สิบแปด ปีนะครับ วัยนี้เป็นวัยที่ เริ่มตั้งหลักฐานชีวิตได้แล้วเนาะนะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับ จะเป็นในเรื่องของสุขภาพของตัวเราเองนี่แหละ และครอบครัวนะครับ วัยนี้ก็ส่วนมากจะมีฐานะที่มั่นคงแล้วนะครับ คงที่การเงินการงานราบรื่นขึ้นครับ แต่ต้องระวังสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ในบ้าน ระวังสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ให้ดีนะครับ ดูแลท่านให้ดีๆ ความรักยังคงราบรื่นครับ แม้มีปัญหาเล็กน้อย แต่ไม่ได้กระทบจิตใจอะไร การเดินทางยังคงต้องระวังเรื่องรถเรื่องราและอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนเพศชายที่อายุครบ หกสิบสอง ปี เพศหญิงอายุครบ หกสิบ ปีครับ เตรียมได้แล้วนะครับ หลายๆคนเตรียมตัวแล้ว เตรียมเกษียณนะครับ หรือบางท่านก็อาจจะเกษียณไปแล้วนะครับ ในช่วงนี้ต้องใส่ใจสุขภาพให้มากขึ้นนะครับ ปีนี้ควรเน้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเอง และครอบครัวให้มากๆครับ การเงินแม้ไม่ได้หวือหวาอะไร แต่พอใช้สบายๆนะครับ มีคนเข้ามาช่วยเหลือนะครับ ไม่ว่าบุตรหลานหรือว่า ญาติผู้ใหญ่นะครับ มีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินพอสมควรครับ ความรักและความอบอุ่นในครอบครัวสำคัญที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักความอบอุ่น อย่ามองข้ามนะครับ ปีนี้อย่ามองข้ามเนาะนะครับ ลูกหลานนะครับ ถ้ามาฟังอยู่นะครับ มีคุณพ่อคุณแม่ที่อายุ หกสิบสอง และ หกสิบ พยายามดูแลท่านให้ดีนะครับ ใส่ใจเรื่องของความรัก ใส่ใจในทุกๆเรื่องนะครับ เพราะว่าในช่วงในช่วงวัยนี้ท่านอาจจะมีอาการเขาเรียกว่าน้อยใจเนาะนะครับ อายุ หกสิบ หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง เนี่ย เหมือนจะจะคล้ายเด็กในบางช่วงนะครับ เพราะฉะนั้นท่านตอนเด็กๆเนี่ยท่านดูแลเรามาอย่างดี ตอนนี้เราต้องกลับมาดูแลท่านแล้วนะครับ หากบุตรหลานฟังอยู่เนาะนะครับ ก็นำไปปรับใช้ได้นะครับ ต่อมานะครับ เพศชายที่อายุครบ เจ็ดสิบสี่ ปี เพศหญิงอายุครบ เจ็ดสิบสอง ปีนะครับ ช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นช่วงสูงวัยนะครับ ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษครับ เป็นวัยที่ต้องระวังสุขภาพตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ยิ่งในเรื่องของความอบอุ่นจากลูกจากหลานและคนในครอบครัวเนี่ยนะครับ จะเป็นพลังสำคัญให้กับท่านผ่านปีนี้ไปได้นะครับ พลังความรักพลังครอบครัวพลังลูกหลานจะทำให้ท่านมีความสุขแล้วพลังชีวิตเนี่ยนะครับ จะมีพลังมากขึ้นนะครับ ยังมีโอกาสรับลาภเด็ดๆอยู่นะครับ ในช่วงปลายปีนะครับ กลางปีก็พอมีนะครับ อยู่เหมือนกัน หากบุตรหลานมาฟังนะครับ ตั้งแต่อายุ หกสิบสอง ขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าบุตรหลานท่านมาฟังแล้วนะครับ มีคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในช่วงวัยนี้นะครับ ก็อย่าลืมดูแลท่านให้ใกล้ชิดนะครับ ใส่ใจท่านในทุกๆเรื่องนะครับ อย่ามองข้ามแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนจะไปต่อนะครับ ผมขอ แนะนำอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ แน่นอนนะครับ ช่องมหาเฮงทีวีเนี่ย ส่วนมากเราจะทำนายเกี่ยวกับดวงเนาะนะครับ หลายๆคนที่ติดตามผมประจำอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ผมจะทำนายทำนายดวงรายเดือนอยู่แล้วนะครับ เป็นเกี่ยวกับ ท่านที่เกิดปีนักกษัตริย์เนาะนะครับ ทำนายดวงรายเดือนรายปีนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการทำนายฝันบ้าง ตำราพรหมชาตินะครับ ผมจะทำนายปีละครั้งนะครับ ปีละครั้งนะครับ ถ้าท่านไหนชอบนะครับ เห็นว่าโอ้โห เรื่องราวนี้ใกล้เคียงกับเราค่อนข้างแม่น หรือว่านำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันตัวเองได้ มีบาง มีบางเรื่องอันไหนที่ไม่ตรงนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ผมยินดี ยินดีเลยนะครับ ถ้าสมมติว่า มีเรื่องหนักใจนะครับ มีเรื่องไม่สบายใจนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ หรือจะลอง direct มาหาผมได้นะครับ อาจจะตอบท่านท่านไม่ครบนะครับ ก็อย่ากังวลใจไปนะครับ ผมไล่อ่านทุกคอมทุกคอมเมนต์นะครับ ไล่อ่านทุกข้อความที่ทักมานะครับ แต่อาจจะตอบไม่หมดนะครับ บางครั้งก็จะเอามาทำคลิปตอบบ้างนะครับ เนื่องจากว่าแฟนคลับก็ทักมาค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้ผมก็ยินดีก็ขอบพระคุณทุกท่านมากครับ ที่ร่วมติดตามกันมานะครับผมสุดท้ายนี้ครับ ผมขออวยพรครับ ให้ทุกคนที่รับชมผมจนถึงนาทีนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่ตกฉัตรเงินในปีนี้ หรือท่านอื่นๆที่เข้ามาฟังนะครับ เพื่อกลับไปดูแลครอบครัวนะครับ ที่ตกฉัตรเงิน ผมขอให้ท่านร่ำรวยเงินทองครับ สุขภาพแข็งแรงและสมปรารถนาทุกประการ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามผมไว้นะครับ เพื่อรับคำทำนายดีๆ และเคล็ดลับ กลับมาช่องมหาเฮงทีวีในทุกๆเดือนนะครับจำไว้เสมอนะครับ ความเฮง ความปัง เริ่มต้นที่ใจเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ